ได้มาลองสักทีกับร้านบุฟเฟ่โบนัสสุกี้สาขาแรกในกรุงเทพแล้วตอนนี้โบนัสเขาจัดซุปใหม่พอดีเลยเป็นซุปก๋วยเตี๋ยวเรือโบนัสอะแก ตัวซุปคือมาแบบเข้มข้นมากไม่โบเบ้เลย และยังสามารถ ดี ไอ วาย ในไลน์บุฟเฟ่ได้หมดเลยนะ ทั้งหมกเนื้อออสหมกตับคือเลิศมากอร่อยสุดๆ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่โบนัสสุกี้สาขาลิตเติ้ลวอล์กรามคำแหง มาถึงก็ขอลองเป็นซุปตัวใหม่ก่อนเลยแค่สีสันก็น่ากินละ จะมี สอง รสชาตินะเป็นซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้นสูตร original กับซุปก๋วยเตี๋ยวเรือหม่าล่านี้เพิ่มแค่ สี่สิบเก้า บาทเอง แนะนำให้ลองมาทั้งคู่เลยและจะได้เซตผักแบบนี้มาพร้อมกัน หรือใครอยากลองหมูเนื้อนุ่มๆลายสวยๆให้เพิ่ม สามสิบเก้า บาทได้หมูชีวาและแคบหมูไร้มันแบบไม่อั้นเลย ก็ไม่รอช้าจัดเอาหมูชีวาลูกชิ้นเนื้อและผักใส่ซุปลงไปก่อน แล้วเราสั่งตัวหมี่ขาวลวกมาเพิ่มด้วย ใส่ทุกอย่างลงในชามใส่พริกเพิ่มไปอีกหน่อย ยิ่งกินกับชามตาไก่ที่ร้านให้มาแบบนี้คือแซ่บมากอร่อยเข้มข้น ได้ feel ไปกินเตี๋ยวเรือที่อยุธยาเลย หรือจะ ดี ไอ วาย เป็นหมกเนื้อแบบเราก็ได้นะ เนื้ออ่อนนุ่มๆกินกับซุปก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเข้มข้นน่ะเลิศเลย หรือจะจัดเป็นหมกตับแบบนี้ก็ได้แก ส่วนซุปก๋วยเตี๋ยวเรือหม่าล่าใครชอบความแซ่บเผ็ดชานัวๆแนะนำเลย และยิ่งเอามากินกับเนื้อและกุ้งแกะแบบนี้ก็นัวเข้มข้นอร่อยเต็มสิบและตอนนี้โบนัสเขายังอัปเกรดเมนูทานเล่นมีทั้งเมนูยำเนื้อสะใบายนางหมูมะนาว ของทงของทอดใดๆจัดเต็มมีกุยช่ายทอดแบบนี้ด้วยนะ และที่เด็ดนี้เลยมีข้าวหมกกับไก่ทอดหาดใหญ่ด้วยคือเวอร์เกิน อยากให้มาลองเลยซุปใหม่ของโบนัสซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้นแซ่บนัวอร่อยมาก โปรโมชั่นมีเฉพาะหนึ่งพฤศจิกาถึง สามสิบเอ็ดธันวานี้เท่านั้นนะรีบไปลองเลยที่โบนัสสุกี้ทุกสาขา